ดู ดู ดูตรงนี้ โอ้ ดูสิ เอาวินเทอร์อยู่ในไหนพี่แอน มันดอกใหญ่แฮง
เออ มันบานใหญ่
เออ อันนั้นเกาลักแก่ นี่ อันนี้เกาลักแก่ อันนี้เห็ดไข่มุกด้วยนี่ โอ้ มันจะงาม อุ้ย สองดอก เอ้ย อึ๊บ นี่สามดอก อึ๊บ นี่ดอกนึง อุ้ย สี่ดอก โอ้ย มันโดนกินว่ะ แม่ ได้ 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 เดี๋ยวกลับไปเอาดอกนู้นก่อน เดี๋ยวกลับไปเอาดอกนี้ก่อน เออ เข้ามาตรงนี้โดนเลย อึ๊บ ระวังนะพี่แอน ระวังดีๆ นะ เออ สีเทาอ่ะ อู้ พี่แอน เห็ดไข่มุกบาน เอ้ย เห็ดอันนี้บานแฮงพี่แอน เห็ดเกาลัก เยอะเลย
ดอกชุลุแต่สีเทา
มันบานอ่ะ ดูดิ โอ้ ไข่มุก เอ้ย เกาลัก มันบาน ฮะ ได้ห้าหกดอกแล้ว โอ้ย ไข่มุกงามๆ ไข่มุกนี่มันบานไปหรือเปล่าวะ ไป มันบานมาก นี่ นี่ เราถอนไข่มุกดอกนี้ดูสิ โอ้ ไข่มุกนี่สวยจ้ะ ไปเลย ใช่ไหม วางนี้ไปก่อน วางนี้ไปก่อน วางไปก่อน ใช่เห็ดเกาลักหรือเปล่า เห็นหัวมุกกุกมุกกุกมุกกุกอยู่ โอ้ นี่ดอกนึง โอ้ย ดอกกำลังงามเลยเธอ เกาลักจ้ะ โอ้ย โอ้ย สองดอก สามดอก งาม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  นี่ โอ้ย นี่กำลังน่ากินเลย อันนี้ดอกหนึ่ง ไปจ้า ใช่เลย ดอกหนึ่ง นี่ นี่ ส่อง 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 ไปดูซิมันบาน นี่ ใช่ มันได้ พี่แอนเนาะ นี่ นี่บานบาน นี่บานบาน นี่ดูสิ อุ๊บ นี่ มันบานไป อันเนี้ย ดูสิ นี่ โอ้ย นี่ อุ้ย นี่ล้มหัวสักกระเดียม ดูอันนี้สิ ใช่เกาลักไหม ใช่ เกาลักและ เกาลักขาดโปรตีน <laughs> เกาลักขาดโปรตีน มันงามเหลือเกิน ปุ๊บ นี่ ชัดดูสิ
โอ้งามมาก
เห็ดข้าวจี่ เดินเดินไกลเนาะพี่น้อง เออ เนี่ยดูสิทุกคน มันอยู่เห็ดบุงบุเจ้าเห็ด winter chanterelle พวกข่อยบ่เก็บเอาจิล่ะ winter chanterelle เนี่ยเห็นปะ ดอกงามๆ เห็นปะ งามงาม เรามีเวลาอยู่เพราะหลังจากบ่าย 2ไปฝนมันก็ไม่ตกละ เอออู้นั่นดอกหนึ่งบักงามเลยพี่แอน อู้บักงามเลย ใหญ่มาก อุ้ย อู้นั่นไข่มุกอันนึง นี่ ว้าว ว้าว งาม งามจังเลย หาสิเพื่อน มีไหม เพื่อนเธอมีไหม อ่ะ เดี๋ยวไปดูไข่มุกดอกนี้ ไข่มุกดอกนี้ ไข่มุกดอกนี้ อันนี้หัวเทา เนี่ย หัวเทาไม่ใช่ไข่มุก มันหลอกเรา นี่จ้า ดูดอกนี้สิ แก่หรือเปล่า อุ๊บ โอ้ นี่ แก่ไหม โอ้ พอได้อยู่จ้ะ โอเค มุดมุดมา หาห้างเขารักนี่แหละ นี่ ไป นี่ จุกกู้อยู่นี่ นี่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เกือบไม่รอด หนูมักแหง หนูชอบ ฉันรักเธอ งามมาก งามมากไข่มุกเอ๋ย บุดิ อู้แต่ว่าหวาน ก็เอาได้ โอเคอยู่ นางเอกมาก เพิ่งหวานหรือเพิ่งอะไรวะเนี่ย ว้าว พี่แอนดู
เอองามงาม
<laughs> เนี่ยเห็ดไข่มุกงามๆแน่เลย อุ๊บ นี่ โอ้ ไข่มุกจ้ะ